เฮ้ยนักโทษนักโทษออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วนายถูกอภัยโทษแล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งออกก่อนนะ เรามีของที่ต้องบอกกับนายตอนเนี้ย เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก ได้อาละวาดแล้วไปเตรียมอาวุธไปเตรียมอาวุธแล้วอ้าวไปไหนเนี่ยไอ้นักโทษมันเฮ้ยนักโทษหลบหนีไปไปไปโดนอภัยโทษแล้วไป เอ้าเฮ้ยไอ้นักโทษนี่อยากโดนยิงเหรอ ไปไหนวะ ไปไหนหยุดหยุดหยุดตามมา มันจะไปไหน ไอ้นักโทษ เอามันหนีเหรอ มันบิด หยุดหยุดตรงนั้นเลยนักโทษ หยุดเลยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ นักโทษหยุดก่อน เฮ้ยนักโทษมานี่ดิ นายอยากโดนอภัยโทษไหม อยากโดนอภัยโทษไหมครับถามหน่อย หรือไม่อยากโดน เฮ้ยนักโทษพูดหน่อยดินักโทษ จะอยากโดนอภัยโทษไหม
อยากโดนอาภัยครับ
มางั้นตามเรามา มานี่
โอเคครับ
มานี่มานี่มานี่
เอา อาวุธก่อน
เฮ้ยมานี่ดิห้องปฏิบัติการ โอเคนายนายนายเอาอันนี้ไปนะ อันนี้เป็นห้องของของเจ้าหมาน้อย นี่เจ้าหมาน้อยนายลองไปคุยกับมันดู ไปไปไป
โอเคครับวันนี้มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยหน่อย
เป็นไงตอนนี้รู้สึกไงมั่ง คุยผ่านวิทยุอะ อ้าวหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อยกินนายแล้วอะ
อ้าว ไม่ เรากดอ่ะถ้าเป็น monster
ฮะ กดอะไรกดอะไรนะ เราไม่รู้อะ
กดกลายร่างเป็น monster น่ะ
เอานายเปลี่ยนเลยนายเปลี่ยนเลยมามามาที่เดิม มานี่มานี่อ่ะห้องต่อไปเป็นห้องที่ปลอดภัยมาก ไปเลยไปเลย
หลานเธอไปเอารองเท้าเราไว้กันตรงนี้เรา
ก็อ๋อครับ เรียบร้อยโดนคนหลอกแทง หมุนติ้วๆอย่างนั้นแหละ
เออของเขาไม่เก็บ
ครับ ปุ่มอ้าว monster หายอะนาย หายมาแล้ว
มันตายแล้ว หนีก่อนไม่เอาละไปละ
มันเกิดใหม่แล้วมันเกิดใหม่แล้วอะ
ตายไม่ตายไปกันกัน
โอเคไปตัวต่อไปกัน
หน่อยเดียวไม่ไม่ฉี่บ้างรองเท้า
ตัวต่อไปเป็นผีเสื้อ
ทำไม
ผีเสื้อครับ มา ผีเสื้อ ยิง มีคนเริ่มการโทรอ่ะ นายไปไปในกลุ่มไปในกลุ่ม ใครไม่รู้เริ่มการโทรอ่ะ โอเคเนาะ เข้าในกลุ่มเข้าในกลุ่ม
เฮ้ย พระเจ้า
ไปเข้าในกลุ่มก่อนไปเข้าใน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไปเข้าในกลุ่มไปเข้าในกลุ่ม
สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
ฮัลโหลพี่กัปตัน
หวัดดีหวัดดี มีอะไร
ครับ
ตอนนี้เรากำลังเล่นกับจีโน่อยู่เลย
งั้นให้เราวางสาย กำลัง มีคนกำลังทำมาม่ากิน
จีโน่ จีโน่ ไปต่อ
เอา
ไปต่อเร็ว ไปต่อเร็ว
ใครโทรอ่ะใครโทร
เราเราเรา เราเรา เรา เรา เราพอแล้ว พอแล้ว พอกับผีเสื้อแล้ว พอกับผีเสื้อแล้ว ไป ไป ไปเร็ว ไปเร็ว ไปดีๆ อย่าให้ยิงนะฮะ
พอ
ไปเร็ว ไปเร็ว มาตามเรามาตามเรามา ไป นายไปทด ไปทดลองกับผีเสื้อเร็ว ผีเสื้อตายแล้ว อุ้ย บอสเกิด บอสเกิด ไปเลย ไปเลย
ไปไม่ไป
เฮ้ย บอสตัวอะไรอ่ะ
ไม่ไป
อ่ะ เราไปแล้วอ่ะนาย
ไม่อยากไป
มันมีบอส
เรื่องของนายดิอีฟ
เออ นายนายรอ
ตอนนี้ฉัน
นายรอตรงนั้นแหละ
ถูกต้องนะ ขอเชื่ออยู่
โอเค ตอนนี้ Siren Head บุกครับ ตอนนี้ Siren Head บุกแล้ว นาย ตอนนี้ Siren Head บุกอ่ะนาย ทำไงดี
เล่น
ยิง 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 ตอนนี้พวกเราจะต้องยิงมัน ยิง ยิง ยิงเข้าไป เอาเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้ Siren Head
เล่นด้วยพี่พี่กัปตัน
ฮะ
เล่นด้วยดิ
เออ เข้ามาเลย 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 มาเป็น มาเป็นตำรวจกัน
เอาเป็นเอาไปเข้ากันละ
ทำไมตอนนี้ Siren Head กำลังยิง
อยู่ไหน อ่ะ
Siren Head อยู่ ยิง Siren Head อยู่ ยิง Siren Head อยู่
เอาอยู่ตรงจุดเกิดได้ปะ
เรียบร้อย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรง Siren Head อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอตรงจุดเกิดนั่นแหละ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรแดงๆอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรแดงๆอ่ะ เฮ้ย ตึงเกิน
ตอนนี้ตอนนี้ เก้าหก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการ จัดการ Siren Head
ตอนนี้เก้าหก
Siren ตายแล้ว Siren Head ตายแล้วอุ้ย แกโดนยิงซะ
หาห้องไซเลนเทสเนี่ย
ฮะ ตัวอะไรอะ
เฮ้ยมาอีเกียปะ
เอ้ยไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี้ก่อน อุ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจิโน่จิโน่ ไปไปไปทดลองต่อทดลองต่อทดลองต่อ
ใครไปอีเกียบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
อยู่ไหนกันนะ หาไม่เจอเลย
ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยนี่เราเจอนายแล้วเราเจอนายแล้ว เราอยู่ตรงจุดเกิดอะตรงจุดเกิด
เกิดเฮ้ยฉันเจอศูนย์เก้าหก
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ไหนอะ
มานี่มานี่มานี่
นู่นแล้วก็
จิโน่จิโน่มานี่มานี่ก่อนจิโน่จิโน่ เฮ้ยใครพามาเนี่ย จิโน่จิโน่มานี่ตามเรามาจิโน่มานี่ มามาเรามาทดลองกัน นายเข้าไปเลย
เอาตรงไหนอ่ะเอาตรงไหนอ่ะ อ้าช่วยด้วย
เป็นไงอุ้ยนายเป็นอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
เฮ้ย ไม่
ช่วยฉันด้วย
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะช่วยนายนะช่วยนายหมดวาระเอง
ดังเลยนะ
ครับ
เกิดมาใหม่
ออกมาออกมา ทดลองเสร็จสิ้นแล้ว มาตามมา เฮ้ยเฮ้ยนักโทษอย่าอย่าหยิบอย่าหยิบอันนั้น โอเคครับหัวหน้าเข้าใจละ
No
อะไรนะหัวหน้า
คาบอะไร
ฮะ
No
มีตัวหลุดเหรอใครหลุดนะอ๋อครับครับครับ เออแต่ว่า เราไม่พร้อมอ่ะฮะ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหกหลุดเหรอ เอ้านาย
ใช่
แย่ละไปไปวิ่งเลยวิ่งเลย
ไปวิ่งแย่ แย่เลยแย่เลย
โอ้เราเพิ่งมาสมัครงานวันแรกก็เจอดีแล้วเนี่ย
เคลียร์ไหม
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะแบต reward คืออะไรอ่ะ
อุ้ยมีคนเฮ้ย ช่วยด้วย
ฮะ
มีคนเอา เอส ซี พี ออกมา
แบต reward คืออะไรอ่ะ
มีคนเอา เอส ซี พี ออกมาช่วยด้วยเจอกันที่จุดเกิด
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเออกำลังไปกำลังไปเดี๋ยวกำลังไปเดี๋ยวกำลังไป อยู่ไหนอยู่ไหนนะฮะอะไรนะ
ตรงนั้น อยู่จุดเกิด
เอาเกิดเหรอ เฮ้ยนายไม่ต้องห่วงมันตัวอะไรเนี่ยทำไมมันมาต่อยลอยหลังนายอะ
อือ
โคตรเกเรอะ
คนมีคน
เกเรจัด มันกำลังทำร้ายร่างกายนาย กำลังยิงอยู่กำลังยิงอยู่
มาละมาละ
เฮ้ยนายนายมันมีตัวเฮ้ย
อ้าช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไร
ทำงานมาแรกเจอดีแบบนี้ไม่ทำงานแล้วมั้ง ไปเร็วเอ้าจิโน่ตาย
ไปลูกไฟ ก็แล้ว
นายนายมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
หนีก็แล้ว
ฉันจะมอบวาระให้นายเอาไปเป็นพะโลงเฮ้ยนายมานี่ก็ดี มามาเป็นพะโลง เร็วๆสมัครงานมาแรกเป็นพะโลงไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจิโน่ฉันยังไม่ได้ฉันยังไม่ให้นายเป็นเป็นเป็นผู้คุมเลยไปเป็นไปเป็นพะโลงพะโลง
นะ
พะโลงจิโน่ ยิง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 กำลังยิงอยู่ ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ไม้กวาด เรามีไม้กวาดกระเป๋า
ไปเร็วไปเร็ว นายทหารนายทหารไปเร็วนายทหาร S S แอนด้า ไปไปไปลุยลุยลุยจัดการจัดการ ยายผีพวกนี้มันหลุดหลุดออกจากศูนย์ทดลองไปได้เราจะให้ยศบรรดาบัญชาการชั่วคราว จัดการจัดการเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบตายเกือบตายเร็วๆ มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
จัดการจัดการ เอ้าไม่นะ แก จ๋าเว้ย
เกิดใหม่
เรียบร้อยเหลือแค่นิดนึงจะจัดการแกได้แล้วไอ้ตัวดำ
ตายซะ
เรียบร้อย
ปืนลูกซอง
มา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 นี่ตามเรามา
ปืนลูกซองออกลม
เฮ้ย
รถไป
ที่เราเจอใครบางคนน่ะ
เฮ้ยเราจะถึงเก้าหก
ยิงเลยครับลอย โอเคไปละ <laughs> ไปแล้วไม่อยู่แล้วอยู่ก็อยู่อยู่ก็บ้าแล้วเนี่ยครับ วิ่งแล้วจีโน่
ยิงอยู่ยิงอยู่
หนี
ไปแล้วจีโน่เข้าเข้านี่เข้านี่ มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้ จีโน่มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ จีโน่ เอ้าจีโน่ตาย ไม่นะนักโทษเรา ไปแล้วไปต่อ เสียคนแหลกเลย จีโน่จีโน่จีโน่ อยู่ไหนแล้ว
เฮ้ยดูเก้าหกมันอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนเอ้า
มาดูนี่ดิ
ตรงไหนอะ
เจ้าศูนย์เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้ไม่ไม่ไม่ขึ้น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 จีโน่มานี่จีโน่มานี่พาลงพาลงมานี่ เขานี่เขานี่ ตามเรามาตามเรามาตามเรามาจีโน่จีโน่มานี่มานี่ มานี่มานี่ ไปทางนี้ไปทางนี้ภารกิจทดลองเรายังอยู่ภารกิจทดลองเรายังอยู่
เฮ้ยตาม
ตามเรามาตามเรามา พันลงพันลงฉันฉันฉันเลื่อนขั้นให้นายเป็นพันลงแล้วแต่นายก็ยังมีหน้าที่ทดลองอยู่
เออเดี๋ยวฉันไม่ใช่พาลงเอ้ยเลี้ยว
ไม่ใช่หมายถึงจีโน่อะ โอเคมา
ของ
นายนายต้องโดนทดลองเหมือนเดิมนะ ตัวต่อไป เอส ซี พี สามแปดแปดหนึ่งสอง ชายกายเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ มันสามารถทะลุได้หรือเปล่าอ่ะใช่ตัวเดียวกับมันหรือเปล่า ระวังระวัง ถือปืนถือปืนถือปืนไว้ถือปืนไว้ ถือปืนไว้มันอาจจะทำอะไรนายก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเกินตัวอะไรวะนั่น
ตีมัน
หนีเร็วหนีเร็ว
ลูกสองหมด
เอ้า มีตั้งหมื่นหนึ่งหมดได้ไง
ตายครับ
เอ้า
ตาย
เอากลับเร็วกลับเร็วตัวทดลองเราตายไปเร็ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไอไม่อยู่แล้วไอไปตามหาพี่ก่อนดีไหมเนี่ย ไปละ
ไออย่าตายนะไออย่าตายนะอย่าโดนแทงตายนะ
เฮ้ยดีตอนนี้ยังไม่โดนแทงตาย เฮ้ยนายเราต้องรีบกลับไปหา
ไอโดนแทงตาย
เราต้องไปหานักโทษก่อนที่นักโทษจะหนีเนี่ยไปแล้วไปแล้ว
ถ้าไอไม่โดนแทงไอโดนเดี๋ยว ถ้าไอไม่โดนแทงแต่ไอ
เฮ้ยเฮ้ยบอสเกิดบอสเกิด วาร์ปเลย warp เลยเฮ้ยบอสก้อนหินว่ะ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย เอาไปไปเอาของมาก่อน <coughs> ไอ้ก้อนหินเอ้ย <coughs> โอ้นะนายเปิดให้มันเข้ามาทำไม
แล้วเข้ามาแล้วนะ
เรายิงง่ามตูดมันอยู่ ยิงยิงยิง ไปไปพันลงพันลงมานี่พันลง ตอนนี้เราเจอแล้วเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วตอนนี้มันกำลังหนีมันกำลังหนี มันกำลังตามตามเฮลิคอปเตอร์ที่เราหลอกล่อไว้อยู่ ยิงยิงยิงเลยอย่าหยุดอย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้ง เฮ้ยพันลงพันลงอย่าเพิ่งไปดิพันลงไอ้พันลงไอ้พันลง ไม่ได้การแล้ว แกมานี่ซะ จะไปไหน ยิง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  หยุดหยุ เลยเจ้า เอส ซี พี จะหนีไปไหน เจ้าหน้าที่ครับตอนนี้เรากำลังตามจับจับจับเจ้าเจ้า เอส ซี พี ตัวนี้อยู่แต่เรายังตามจับไม่ได้ ท่านช่วยเออแปลว่าช่วยทำอะไรหน่อยได้ไหมครับ อ้าวเฮ้ยบิดเลยเหรอ แล้วจัดการแล้วจัดการแล้ว หัวหน้าบอกว่าถ้าจัดการได้จะเลื่อนขั้นพวกนายให้กลายเป็นเอ่อเป็นเป็นทหารผ่านศึก ไปแล้วยิงยิงยิง จีโน่จีโน่ล่อไว้หน่อยจีโน่ล่อไว้หน่อย เฮ้ยจีโน่ไม่ล่อไว้เลยจีโน่ไอ้จีโน่จีโน่
นี่
โอเคโอเคยิงยิงยิงทหารทุกคนยิงเลย รวมถึงทหารซาเวนด้วยเพิ่งมาทำงานวันแรกเหมือนกันใช่ไหม ยิงเลย
ได้ พูดมัน
ยังรอดอยู่ใช่ไหม โอเคพาลงยังรอดอยู่ ยิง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 รัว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 อย่ามันอย่ามันรอดไปได้ พาลงพาลงช่วยไปหน่อยมันกำลังตายแล้ว
เฮ้ยกลับมากลับมา
นัดสุดท้ายเออนั่นแหละ ยินดีด้วยพวกนายได้เลื่อนขั้นแล้ว
เราอะ
เฮ้ยเฮ้ยมารับหน่อยดิ หัวหน้า เอส ซีพี
มารับหน่อย
เฮ้ยคนน้ำบนน่ะรับหน่อยดิ
มารับหน่อยเฮลเมเฮลเม
รับหน่อย
เฮลเม
โบรรับหน่อยโบร
ต่อตัวขึ้นไป
ต่อตัวกันขึ้นไปอ้าวเขาตายเขาฆ่าตัวตายวะ
ได้ ตาย
ไปเราไปเราไปเราไปทดลองกันต่อดีกว่า
เออตายตายแล้วก็
อ้าว
ทุกคนตายเกิดใหม่
อุ้ย เราเราลื่นสะดุดหัวฟาดพื้นเอือตาย โอ้ย หวัดดีหวัดดีฉันไอเองฉันไอเอง
ฉันจะฆ่าไอ้
ทำไมฉันไปเป็นครอบครัวดีกว่า
เลื่อนขั้นละ
ไปไปอินเดียกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิ นายนายมานี่ก่อน สวัสดีฉันคือเชฟไอเอง
ว่าเชฟไอตาย อีกไม่นานเชฟไอตายแน่
เชฟไอเปิดเพลงครับ
ไอเปิดเพลง
ไอไอดูซาโก I want to try กาโก ตาไปดูเดใจ I see the way that I I say the right โอเคยินดีโอเควันไว้เจอกันในตอนหน้านะครับผมว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับ เฮ้ยจับปืนทำไมอ่ะ เฮ้ยเราเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจับปืนทุกทางกันเลยอ่ะเดี๋ยวนะวิ่งดิล้อว่าอะไรอ่ะเฮ้ย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตรงนั้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนยิงอีก ขอร้องอย่าโอเคบ๊ายบายครับ